จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ยเช่นเคยค่ะ วันนี้นะ อุ๋ยก็มีเมนูมาแนะนำค่ะ ข้าวมันปลา เดี๋ยวเรามาดูวิธีและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ เมนูนี้นะ อุ๋ยได้มาจากลูกสาวเลยค่ะ ถามว่าวันนี้จะทานอะไรดี บอกข้าวมันไก่ไหม ข้าวหมกไก่ไหม บอกไม่เอา อุ่นเบื่อแล้ว อุ่นอยากกินข้าวมันปลาค่ะ เมื่อลูกบอกแบบนี้ แม่อย่างเราก็ต้องรีบจัดเลยค่ะ นี่เลย ข้าวก็เป็นข้าวที่เราใช้เป็นประจำปกติทั่วไปเลยค่ะอุ๋ยก็จะใช้เป็นข้าวสารหอมมะลินะ เนยค่ะ ขิง กระเทียมค่ะ ให้นำไปบุบเลยนะ ทุบให้แตกค่ะแบบนี้ แล้วก็ขิงค่ะ ปอกเปลือก แล้วหั่นเป็นแว่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของลูกเนาะที่ทานได้ ส่วนของพริกและขิงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มของผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเนื้อปลาเนาะ ชั่วโมงนี้ค่ะ สินค้าแปรรูปก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะคะอุ๋ยก็จะซื้อปลาดอลลี่แช่เย็นไว้ค่ะ เวลาอยากจะทานเมนูเราจะได้หยิบขึ้นมาใช้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะอุ๋ยก็จะซื้อเป็นปลาดอลลี่ค่ะ แช่แข็งไว้นะแบบนี้ค่ะ เวลาเราจะนำมาทำอาหารเราก็สามารถทำได้เลยค่ะ บางคนบอกว่ากลิ่นเขาคาว ทำยังไงไม่ให้เขาคาวนะ ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันค่ะ เรามาหุงข้าวกันก่อนดีกว่าค่ะ ให้นำข้าวค่ะไปซาวนะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำเลยค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะ แล้วใส่เนยลงไปเลยค่ะ เมื่อเนยละลายแล้วใส่ขิงและกระเทียมลงไปเลยค่ะ ให้ใช้ไฟอ่อนนะคะ และเติมน้ำมันลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดค่ะ จนกว่าความหอมของขิงและกระเทียมออก เมื่อความหอมออกแล้วนะ ให้ใส่ข้าวลงไปผัดเลยค่ะ และปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ และน้ำตาลทราย เราจะผัดข้าวค่ะจนรู้สึกว่าข้าวเขาเริ่มหนืดนะ แล้วผัดยากค่ะ สังเกตอีกครั้งค่ะ เหมือนข้าวที่เขาจะเป็นเม็ดแข็งๆแบบนี้นะคะ การผัดข้าวค่ะจะทำให้ข้าวของเรานะ เวลาหุงขึ้นมาเม็ดเรียงสวยค่ะ ไม่บานค่ะ เมื่อเสร็จแล้วปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ค่ะ ตักข้าวใส่หม้อเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเติมน้ำในอัตราส่วนที่เราหุงข้าวตามปกติเลยค่ะ อุยหุงข้าวสองนะ วันนี้อุยใส่น้ำสามค่ะ ปริมาณนะ แล้วคนเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็นำใส่หม้อหุงข้าวปิดฝาแล้วหุงข้าวได้ตามปกติเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้นำปลาค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำนะ หลังจากที่ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากพักสะเด็ดน้ำแล้วนะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ วิธีดับกลิ่นคาวค่ะ อีกหนึ่งวิธีค่ะ ก็ให้ใส่น้ำส้มสายชูลงไป หรือจะเป็นมะนาวก็ได้นะ ถ้าเป็นมะนาวนี่ก็จะให้ความหอมเลยค่ะ ลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วเขาให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะอุ๋ยก็จะหมักค่ะ ให้ปลามีรสชาติเล็กน้อยค่ะ ด้วยซีอิ๊วขาว ง่ายๆเลยนะ แบบนี้ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็ขยำค่ะ อย่าใส่เยอะนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะเค็มค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ ตอกไข่ใส่ลงไปเลยหนึ่งใบ แล้วก็ขยำเลยค่ะ เทเกล็ดขนมปังไปเลยค่ะ แล้วก็เอาปลาหน้าลงชุบเกล็ดขนมปังเลยค่ะ เปิดไฟปานกลางมาทางอ่อนค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปเลยนะ รอให้น้ำมันร้อนค่ะ ค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้ว เราก็ใส่ลงไปทอดเลยค่ะ สำหรับเนื้อปลาถ้าเกิดหนานะ ให้แล่ให้เขาบางได้นะ เราอย่าใช้ไฟแรงค่ะ ไม่อย่างนั้นนะ เกล็ดขนมปังที่เราชุบค่ะ เขาจะไหม้แต่เนื้อปลาไม่สุกนะ นี่ค่ะ เราก็หมั่นพลิกไปพลิกมาค่ะ เพื่อให้ปลานะสุกทั่วแล้วก็เหลืองสวยทั่วค่ะ นี่ค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะ ไม่งั้น สีเขาจะดำ ปลาจะไม่สุกนะคะ เราต้องใช้ไฟอ่อนค่ะ ค่อยๆทอดนะ นี่ค่ะ สำหรับทำให้เด็กทานนะ อุ๋ยก็จะใช้เป็นนี่เลยค่ะ ซอสเทริยากิค่ะ ง่ายๆเลยเนาะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มไว้ทานคู่กับข้าวมันไก่นะ ส่วนของผู้ใหญ่เราค่ะ อุ๋ยจะใช้นี่เลยค่ะ โซยุญี่ปุ่นนะคะ ผสมเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะ คนค่ะ ให้ละลายค่ะ ให้ออกเปรี้ยวๆหวานนะ และบีบมะนาวลงไปนะ หลังจากที่เราคนน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็ทุกอย่างเข้ากันแล้วนะ จะออกหวานๆอมเปรี้ยวค่ะ เราก็มาใส่ขิงค่ะ แล้วก็พริกค่ะ พริกซอยนะใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ ข้าวสุกแล้ว แล้วก็จะเขี่ยเนาะ เอาขิงค่ะ ออกเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟพร้อมกันเลยค่ะสำหรับเมนูข้าวมันปลาก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ